โอ้ อันนี้ภูเขาหินปูนเหรอ
ไม่พูด
ไม่เขาที่ทำไอ้ซีเมนต์ป่ะ
ใช่
นี่ครับระเบิดหินข้างทางนะ
นี่ฝั่งนี้เนี่ยฝั่งนี้
นี่ ระเบิดหินข้างทางครับโรงโม่หิน เส้นทางที่ก่อนจะถึงวังเวียงนะ นี่ครับ เฮ้ยนู่นโรงงานใหญ่อยู่ทางโน้นเลยมองเห็นไหมนู่นน่ะ
ใช่ ใช่
โรงปูนซีเมนต์นะครับโรงปูนซีเมนต์ลาวโน่นฝั่งนู้นเลย อ๋อ นี่วิวสวยมากสองข้างทาง นี่ครับ นี่อ๋อเดี๋ยวถึงด่านแล้ว นะขอดูการ์ดหน่อยพี่ขอโชว์การ์ดหน่อย ด่านมันจะมีการ์ดแบบนี้นะนี่ เก็บเงินปลายทางนะครับก่อนที่จะออกวังเวียงนะ ถ้ากินเป็นเงินกีบเท่าไหร่ครับพี่เงินกีบ
200,000
200,000 กีบนะ อ๋อ200,000 กีบ
เดี๋ยวยังไม่แน่มั่นใจเราดูเดี๋ยวดูตรงนี้เลย จะถึงแล้วไม่เกิน3 นาที
200,000 กีบก็เกือบ400เลยนะ นี่ครับโอ้ยสวยมากเลยวิวท้องฟ้าสดใสสีคราม ถึงด่านแล้วนะครับด่านเก็บเงินนะครับ ด่านเก็บเงินเดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่ากี่พันกีบกี่แสนกีบกี่หมื่นกีบนะ นี่
ETC คือ Electronic Cash
TTC
ETC
ETC Electronic Card แต่เราเข้าช่องจ่ายเงินสด
ใช่
นี่ครับ ทางด้านขวามือจะเป็นบ้านเจ้าหน้าที่สำนักงานเนาะ นี่ครับส่วนใหญ่จะเป็นรถลาวนะนี่ทะเบียนป้ายสี เหลืองนี่คือส่วนบุคคลใช่ไหม
สีเหลืองคือจ่ายสด
ไม่ป้ายรถป้ายทะเบียนรถ
จะใช้เงินสดซื้อสีเหลืองใช่
อ๋อจริงเหรอ
ส่วนบุคคลจ่าย
เฮ้ย
ฮะเงินสดสี
เงินสด
อ้าว
ขาวคือรถเงินผ่อน
เฮ้ยเขาแยกกันเลยเหรอ
ใช่สีฟ้ารถราชการ
เฮ้ยความรู้ใหม่ ความรู้ใหม่ครับ ทะเบียนขาวคือยังผ่อนอยู่ ถ้าสีเหลืองคือ <laughs> ใช่เปล่าวะ <laughs> สีเหลืองคือ รถ รถอะไรนะ
สีเหลืองเงินสด
ซื้อเงินสด ก็ถ้าไม่ใช่ก็เม้นมานะครับนี่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน นี่กำลังรอ ทำไมมันมีแค่2ช่องอะ
ก็มันเจ้าหน้าที่มันเยอะจัดมั้ง
วิ่งแค่ชั่วโมงเดียวถึงแล้วเนี่ย
50 นาที
50 นาทีนะครับจากเวียงจันทน์เมื่อกี้นะ พอดีพี่เขาติดเทอร์โบมาฮะ
<laughs> ติดดูวัว
<laughs> ติดเทอร์โบมา
พี่ไม่ได้ขับครับ พี่บินครับ
โอ้โห
บอกใครไม่เคยเชื่อเลยว่า
เราก็จะหายใจคว่ำกันนะน
จริงเหรอั่
งหามหดกันหมดเลยทุกคน
จาก <laughs> ไปจากเวียงจันทร์ถึงวังเวียง
มันไม่กลัวแล้วกลัวยางแตกอย่างเดียว
ยางเราดี
นี่คือป้ายนะวังเวียงสถานีด่านเก็บเงินวังเวียงนะครับมีช่องเก็บเงินเหมือนบ้านเราแหละคือช่อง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 แต่ตอนนี้ใช้ได้แค่2ช่องนะ นี่ครับ เอาแล้วครับถึงคิวเราแล้วเฮ้ยข้างหน้ามัน139,000ไม่แน่ใจว่าของเราเท่าไหร่นะ
ให้เขาก่อน
139,000หรือเปล่า นี่ กำลังจะทอนตังค์เขากดคีย์ช้านี่เองไม่น่า เขาคีย์ข้อมูลอะไรเขาไม่ทราบนะ139,000เท่ากัน แสนค่าทางด่วนจากเวียงจันทน์มาวังเวียง 139,000 กีบนะครับ ตีเป็นเงินไทยก็
เงินไทยเท่าไหร่ครับ 200-300
200กว่า
250
นี่139000โอเคครับออกด่าน ทางด่วนแล้วนะครับแล้วเจอกันนะครับในคลิปหน้านะครับนี่ทางออกอยู่ทางนี้นะ วิวธรรมชาติสวยงามเลย